ต่อในหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ ก็นับขึ้นไปบรรทัดที่ห้า พันเตสัมมาสัมพุทโธเป็นต้นไป นั้น ในตอนที่แล้วเนี่ย พระภิกษุก็พากัน เอ่อพากัน คัดค้านนะฮะว่ากลัวจะถ่ายถอนคำตำหนิติเตียนของพระสารีบุตรไม่ได้ นั้นสามเณโรครับ สังกิจจะสามเณโรอันว่าสามเณรชื่อว่าสังกิจจะครับ เข้าเลขในตรงนี้ เลขในยาวๆเลยนะครับ จบประโยคที่คมิสามีติ จบประโยคตรงนี้ อาหะเปิดตรงนี้ครับ เพราะว่ามีแค่เลขในอย่างเดียวเลย เมื่อรู้เลขในแล้ว ก็ตัดประโยคเลขในครับ ตัดประโยคในเลขใน ตรงนี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่ นะมีอะไรแปลกๆอยู่ อ่าอ้าวตัดประโยคเลขในครับ ลูกน้ำคือตัวที่ตัวแปรเลยนะครับตัวสำคัญเลยที่เป็นตัวตัดประโยคนะ ให้รู้ว่าประโยคมันจบตรงไหน เจอประโยคเรียนแบบกันอีกแล้ว ลองสังเกตดูนะฮะไล่ไปเรื่อยๆท่านจะเห็นคำว่า ปหินันโตปิ ท่านจะเห็นคำว่าปหินันโตปิ นี่ครับเขาเรียกว่า เป็นประโยคที่เรียนแบบกัน ประโยคข้างหน้าเรียนแบบประโยคข้างหลัง ชั้นเชิงสูงมากเลยครับสำหรับบาลี เราเคยเห็นแต่ประโยคหลังเรียนแบบประโยคหน้าตอนนี้ประโยคหน้าเรียนแบบประโยคหลังก็มีครับ มีเยอะด้วยไม่ธรรมดานะฮะก็คือนั่นหมายความว่า ประโยคหน้าเนี่ยก็จะต้องขึ้น ต้องขึ้นมาครับนี่ครับ ไม่ขึ้นมาไม่ได้ ท่านเสียนะฮะ คือข้อสังเกตเนี่ยผมจึงเน้นท่าน เน้นแล้วเน้นอีกย้ำแล้วย้ำอีกว่าไอ้เครื่องหมายลูกน้ำเนี่ยครับในเลขในต้องดูให้ถ้วนที แล้วสังเกตให้ดีในเรื่องของเครื่องหมายจบประโยคนะ ให้ถ้วนที เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ท่านดูไม่ชัดเจน มันมีแนวโน้มเลยครับว่าเราจะ ล้มทั้งกระดาน อ่ามาดูครับสังกิจจสามเณโรอ่านว่าสามเณรชื่อว่าสังกิจจาอาหากล่าวแล้วอิติว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ สัมมาสัมพุทโธ แม้เห็นตุมเหกับสัมมาสัมพุทโธนี่ก็สยองแล้วนะ อะไรเป็นประธานดีนะสัมมาสัมพุทโธอันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปะหินันโตปิ ตัวเนี้ย เขาแปลว่าก็ดี แต่เนื่องจากว่า เราความเคยชินนะฮะปิตัวเนี้ยความเคยชินที่เราแปลว่าแม้ใส่แม้ไปก่อน เดี๋ยวสักวันหนึ่งที่เราแปลเข้าใจแล้วเราก็จะแปลว่าก็ดี แต่ตอนนี้เห็นปิก็ตาลุกวาวแปลว่าแม้ไว้ก่อน ให้ตาลุกวาวแม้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 เอาแม้ไว้ก่อนครับ ส่วนอนาคตข้างหน้าเราค่อยไปแยกแต่ถามว่ามันถูกไหมมันก็ถูกแต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมแนะนำเอาอย่างนี้ไม่งั้นมันงงครับ ไม่งั้นงงนะฮะ ปะหินันโตปิแม้ เมื่อส่ง ตุมเห ซึ่งท่านทั้งหลาย สันติกังสู่สำนัก อุปชายสะของพระอุปชามะมะของกระผม ทิสวาทรงเห็นแล้วการนังซึ่งเหตุอิทังเอวะ นี้นั่นเทียวปะหินิ ส่งไปแล้วเห็นไหมครับมันก็ได้ความเหมือนกันครับแม้ส่งไป อ่าประโยคถัดมาครับอุปชาโยอันว่าพระอุปชามะมะของกระผมปะหินันโตปิแม้เมื่อส่ง มัง ซึ่งกระผมสัตทิงกับตุมเหหิด้วยท่านทั้งหลาย ทิสวาเห็นแล้วการนังซึ่งเหตุอิทังเอวะนี้นั่นเทียวปะหินิส่งไปแล้ว สามเณรสยบความคิดของ พระภิกษุเหล่านั้นว่า ให้เหตุผลว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เนี่ย ส่ง ท่านทั้งหลาย ไปหาพระอุปัชฌาย์คือให้ไปบอกลาพระอุปัชฌาย์ของกระผม เพราะพระองค์ทรง รู้เรื่องนี้มาก่อน จึงส่งไป แล้วหลังจากนั้นพระอุปัชฌาย์ของกระผม ส่งกระผมมากับพวกท่านเนี่ย เพราะพระอุปัชฌาย์ของกระผมรู้เรื่องนี้เหมือนกันจึงส่งมานี่สามเณรให้เหตุผลนะ ให้เหตุผลแบบนี้พระก็ตั้งแต่พระสังฆเถระจนถึงพระอนุเถระก็ นิ่งอึ้งเลยครับแล้ว เหมือนกับบรรลือต่อฮะสามเณรบรรลือต่อข้าแต่ท่านผู้เจริญตุ้มเหอันว่าท่านทั้งหลายติตถะจงหยุดเถิดอหังเอวะอันว่ากระผมนั่นเทียวขมิสามิจักไปอิติดังนี้ พอพูดแบบนี้ปุ๊บ นะก็เหมือนกับว่าคลาย พระภิกษุเหล่านั้นคลายด้วยเหตุผลของสามเณร แต่จะจริงจะเท็จอะไรยังไง ภิกษุเหล่านั้นไม่รู้เพราะภิกษุเหล่านั้นยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์แม้แต่รูปเดียวแต่สามเณรเป็นพระอรหันต์แล้ว สามเณรก็ให้เหตุผลแบบนี้นะครับอันนี้คือพอเราเข้าใจความหมายนะฮะมันก็จะง่ายขึ้นสำหรับเรื่องของการแปลต่อไปเลยครับโส สามเณโรโสสังกิจจะสามเณโรอันว่าสามเณรชื่อว่าสังกิจจะนั้นวันทิตวาไหว้แล้วภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายติงสปิแม้สามสิบ เลขในครับมีวัตวาอยู่ข้างหลังก็สบายสบายนะ วัตวากล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญสเจถ้าว่าโทโสอันว่าโทษเมของกระผมอัตถิมีอยู่ไซ จบประโยคตรงนี้นะฮะ แล้วก็ประโยคถัดไปมีขมะถะตัวเดียวถะขึ้นตุมเหครับตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย ขมะถะ จงอดโทษเถิดอิติดังนี้แปลว่าจงอดโทษเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีโทสังอยู่ข้างหน้าเราก็แปลว่าจงอดโทษเถิด อิติดังนี้ นี่คือ เรื่องสังกิจจสามเณรนะครับ ผมเปิดดูหน้าต่อไปแล้วปรากฏว่ามันมีย่อหน้าตรงนี้ซึ่งย่อหน้าตรงนี้เนี่ยเนื้อหาค่อนข้างที่จะดีมาก ก็เลยแปลต่อครับ คืนกำไรให้ประชาชนนะแปลต่อ ดูหน้าต่อไปเลยนะครับ มหาสังเวโค อันว่าความสังเวชใหญ่อันว่าความสลดใหญ่ก็แล้วแต่ท่านจะแปลได้ทั้งหมดแหละ อันว่าความสังเวชใหญ่หรืออันว่าความสลดใหญ่นะฮะ อุปัชชิเกิดขึ้นแล้ว ภิกขูนังแก่ภิกษุทั้งหลาย ก็ มาถึงตรงนี้ ก็จบประโยคนี้นะฮะ ตรงนี้ไม่ใช่เลขใน มันเป็นเลขนอก แต่ดันมามีเครื่องหมายลูกน้ำขั้นอย่างเงี้ย อันนี้เราก็ต้องสังเกตซึ่งมันไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยครับแบบนี้นานๆจะเจอทีก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นะฮะเป็นเรื่องแปลกอยู่ แต่ถ้ามันเป็นมันมี กิริยาที่เรารู้ว่ามันคือกิริยาคุมภาคเนี่ย ก็จัดไปนะครับเรื่องคุมภาคนะครับ อักขีนิอันว่าในตาทั้งหลายปุณนานิเต็มแล้วอัดสูหิด้วยน้ำตาทั้งหลาย คือตอนนี้เนี่ย เกิดความสลดใจก็อาจจะเสียใจครับ ร้องไห้ นะฮะ หาทยะมังสังอันว่าเนื้อแห่งหทัยปเวทิ สั่นแล้วนะครับก็คือหัวใจหัวใจเต้นแรงครับตกใจ ตกใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับมันมันเหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นใจสั่นครับเขาเรียกว่าใจสั่น ดูแต่ละศัพท์สิครับท่าน มหาสังเบโคอุปัชชิอ่าประโยคแรกนี้มันไม่น่าจะมีปัญหานะฮะแต่ประโยคที่สอง ถ้าดูผ่านๆจะยากครับแต่ถ้าดูลึกๆเข้าไปนะฮะดูลึกๆเข้าไปเนี่ย เราจะเข้าใจในเรื่องของความหมายของศัพท์ได้ แล้วก็ประโยคที่สามอีก ตรงนี้ต้องอาศัย เนื้อหา เรื่อง อ่าเป็นตัวสะท้อนให้เรา ก็คือใจสั่น ทำยังไงก็ได้ครับแปลให้ใจสั่นได้อันว่าเนื้อแห่งหทัยมังสะแปลว่าเนื้อหทัยะแปลว่าหัวใจอันว่าเนื้อแห่งหัวใจประเวทิสั่นแล้วเดี๋ยวประเวทิ จะเจอไปอีกหลายที่อยู่นะครับ อ้าวต่อไปมหาเถโรอันว่าพระมหาเถระอาหากล่าวแล้วโจเรกะโจรทั้งหลายอิติว่าเข้าเลขในตรงนี้นะครับจบ เลขในที่กรยถาติ คือถ้ามันเป็นอาหะแล้วก็เราก็เล็งไปหาเครื่องหมายจบประโยคอย่างเดียวเลยนะฮะ เล็งหาเครื่องหมายจบประโยคอย่างเดียวนะครับ อาหากล่าวแล้วอิติว่าอุปาสกา ตอนนี้ไปกล่าวพูดไปพูดกับโจรนะครับ อ่าไปพูดกับโจรอุปาสกาดูก่อนอุบาสกทั้งหลายมีทั้งหลายด้วยครับ แจกตามแบบปุริสะนะฮะ ซึ่งในเลขในมันมีอยู่สองประโยคผมลืมวรรคประโยคไว้ให้ท่านมีแค่สองประโยคครับแต่ยาวๆนิด อายังทารโกอันว่าเด็กนี้ เด็กนี้ครับทารโกนะครับท่านดูทารโกนะครับทารโก แล้วพอนี้เจอกโรนเต เจอตัดฉันเต เจออัฏฐรันอัฏฐรันเต มันจะเป็นกิริยาในระหว่างได้ไหมเมื่อเป็นอันตปัจจัยด้วยคำตอบคือ ไม่ได้ครับเพราะอะไรจึงไม่ได้ เพราะว่า มันเป็นทุติยาวิภัตติไงครับ ไม่ได้ ถ้าจะเป็นกิริยาอันตปัจจัยถ้าจะเป็นกิริยาในระหว่างได้มันจะต้องเป็นปฐมาวิภัตติเท่านั้นครับ ดังนั้นเนี่ยอันตมานะตะปัจจัยที่มันเป็นทุติยาวิภัตติเป็นต้นไปนั่นคือวิเศษณะ เมื่อเราเห็นแบบนี้นะฮะเมื่อเราเห็นแบบนี้เนี่ย สำคัญอย่างยิ่งก็คือเราไปไล่กิริยาในระหว่าง นั่นแสดงว่าอายังทารกรว่าเด็กนี้ ต้องทิศวาเท่านั้นครับตัวอื่นยังไม่ได้ครับกโรนเตก็ไม่ได้ตัดฉันเตก็ไม่ได้อัตรันเตก็ไม่ได้ ต้องทิศวาเท่านั้น นะฮะพอทิศวาเห็นแล้วตุมเหซึ่งท่านทั้งหลาย อักคิงกโรนเต นะกโรนเตเป็นวิเศษณะของตุมเห
ผู้
ผู้กระทำอยู่ซึ่งไฟ
ผู้ ขึ้นไฟ
สูลานิตัดฉันเตนี่เหมือนบัณฑิตสามเณรเลย ผู้ถากอยู่ ผู้เหลาอยู่ สูลานิคืออะไร <laughs> ผู้
คือหอก
ถากอยู่ซึ่งเหลา
แล้ว
ปันนานิอัฏฐรันเต
แล้ว
ผู้ลาดอยู่ซึ่งใบไม้ พายิสติจักกลัว คือยังไง พระมหาเถระ กลัวว่าลูกเนนเนี่ยจะกลัวก็เลยพูดกับหัวหน้าโจรว่าอุบาสก เด็กคนนี้พอเห็นท่านอัคคิงกโรนเตก่อไฟ นึกถึงคนที่กำลังจะบูชายันนะครับคนหนึ่งก็ไปก่อไฟกลุ่มหนึ่งก็ไปก่อไฟ อีกกลุ่มหนึ่งสูลานิตัดฉันเต ทำเหลาครับ เหลาที่จะไปเสียบย่างไฟอ่ะครับ บูชายัน อีกกลุ่มหนึ่งปันนานิอัฏฐรันเต นำเอาใบไม้แห้งมาปูมาลาดหรือใบไม้แห้งมาเป็นฟืนต่อ มาผสมกันเนี่ย ถ้าเด็กเห็นแบบเนี้ยพายิสติจักกลัว เออพายิสติจักกลัว โอกาสที่ท่านจะแปลผิดสูงครับตรงนี้สูงบอกได้เลยว่าสูงมากครับ ต่อไปนะครับ ไม่มีประธานดูที่กิริยาคุมภาคครับ ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย ทะเปตวาพักไว้แล้ว อิมังสามเณรังซึ่งสามเณรนี้ เอกมันเตนะที่สุดส่วนข้างหนึ่ง กรยาถะพึงกระทำกิจจานิซึ่งกิจทั้งหลายตานิเหล่านั้น หมายความว่า พระมหาเถระกลัวว่า ลูกเนนเห็นโจรทำนี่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  ก็จะเกิดความกลัวก็เลยขอร้อง ให้โจรเนี่ย พาเนนไปไว้มุมหนึ่งเพื่อไม่เห็น สมาชิกของโจรกำลังก่อไฟกำลังทำเหลากำลังเตรียมการต่างๆที่จะบูชายัน เอาไปซ่อนไว้ก่อนคำว่า เอกมันเตถเปตวานะฮะ แล้วก็กระทำกิจเหล่านั้นคือไปซ่อนไว้ก่อน โจราอันว่าโจรทั้งหลายอาทายะพาเอาแล้ว สามเณรังซึ่งสามเณรคันตวาไปแล้วทาเปตวาพักไว้แล้วโจรก็เชื่อนะไปพักไว้แล้วเอกมันเตนะที่สุดส่วนข้างหนึ่งกริงสุกระทำแล้ว สัพพกิจจานิซึ่งกิจทั้งปวงทั้งหลาย เขาก็ยังโจรก็ยังถือสัตย์อยู่นะ ยังเชื่อพระมหาเถระอยู่ก็เอาเณรไปซ่อนไว้ ที่หนึ่ง แล้วก็ไปก่อไฟไปทำเหลาทำอะไรเตรียมเรียบร้อยเพื่อที่จะเอาเณรมาบูชายัญ เรื่องราวก็จบตรงนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ก็ ตั้งใจว่าจบย่อหน้านี้นะฮะแล้วก็จะได้แปล ในตอนต่อไปในวันต่อไปนะครับ มีท่านไหนสงสัยไหมครับ
สงสัยว่าจะสั่งหนังสือเล่มใหม่ได้เมื่อไหร่เมื่อไหร่เอ่
ยังไม่เสร็จครับ
ย
<laughs>
<laughs>
ดูดูท่าแล้วเนี่ยน่าจะยังเสร็จไม่ทันแปลแน่นอนครับ น่าจะจบก่อน
เออ
เอาเวลากระชั้นชิดมาก เดี๋ยวหาวิธีก่อน ผมนอนก่ายหน้าผากก่อนว่าผมจะแก้ไขยังไง <laughs>